กรณีของลูกเขยคุณชาดาที่ถูกตำรวจปปปเนี่ยไปตามจับนะครับเนื่องจากว่ามีส่วนร่วมกับแก๊งที่ไปเรียกรับสินบนภาพนี้ก็คือตอนที่เอาหมายจับเนี่ยไปจับถึงบ้านปลุกขึ้นมานะครับทีนี้มันเป็นประเด็นที่ว่าพอเป็นลูกเขยคุณชาดาแล้วคุณชาดาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่จะต้องมาปราบหรือว่ากวาดล้างผู้มีอิทธิพลแล้วพฤติการของลูกเขยเป็นแบบนี้เป็นคนในครอบครัวคนใกล้ชิดคุณชาดาจะว่ายังไงบ้างเมื่อวานนี้กว่าที่คุณชาดาจะปรากฏตัวที่สภาปาเข้าไปประมาณเที่ยงนะครับนักข่าวเนี่ยไปรอกันตั้งแต่เช้าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประมาณสัก9 โมง 9 โมงครึ่งไม่เกิน 10 โมงคุณชาดาจะต้องไปร่วมการประชุมกรรมาธิการปกครองที่เรียกไปชี้แจงถึงเวลาเขาเริ่มประชุมกันแล้วคุณชาดายังไม่มาประธานกรรมาธิการก็ติดต่อไม่ได้ รอแล้วรอแล้วสุดท้ายเอามามันก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นมานะครับนักข่าวก็ดักสัมภาษณ์รอที่จะถามเรื่องลูกเขยก็คือนายวีรชาติอยู่แล้ว ทีนี้คุณชาดาก็พูดประมาณว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย ถ้าให้พูดในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเรื่องของการกวาดล้างเหล่านี้มันเป็นภารกิจสำคัญมากๆการเรียกรับสินบนก็เป็นหนึ่งในภารกิจที่ทางมหาดไทยก็จะต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ยพอมันคนใกล้ตัวเนี่ย
วานนี้ลูกเขยผมอยากได้รับการ
มันยิ่งแบบ มันเป็นเรื่องที่คนใกล้ตัวอย่างลูกเขยเนี่ยต้องรับผิดชอบให้มากตอนนี้สิ่งที่คุณชาดาบอกทำไปแล้วก็คือ
ลูกเขยผมเจอก็ เราครอบครัว
มีการคุยกับผู้ว่า
แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือ
เพื่อขอให้พักงาน
คุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี
ไม่ต้องให้ลูกเขยทำงานพักเลยแต่ว่าการพักงานเนี่ยก็คือในตำแหน่งนายกเทศมนตรีมันจะทำให้ปกติแล้วเนี่ยรองนายกก็จะขึ้นมาบริหารงานแทน
เพื่อให้ จังหวัดจัดการเลือกตั้ง จังหวัดจัดการเลือกตั้ง ถ้าไม่ทำแบบนี้จะ
คนที่เป็นรองก็คือไม้สองนะครับเป็นกระบี่ดาบสองมันก็ไม่เหมือนกับมือหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการทำงานมันก็จะลากๆไปก็คือเหมือนกับไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรซึ่งแบบนี้คุณชาดาบอกไม่ถูกจริงๆควรจะต้องลาออกหมายถึงนายกเทศมนตรีลูกเขยเนี่ยควรจะต้องลาออกจากตำแหน่งไปเลยแล้วให้จังหวัดเนี่ยจัดการเลือกตั้งใหม่ไม่ต้องไปรอสู้คดีก็คือลาออกแล้วมีการเลือกตั้งใหม่ไม่อย่างนั้นปล่อยทิ้งขว้างแบบนี้ไม่มีการพัฒนาคือไม่ได้มีการพัฒนาอะไรให้กับชาวบ้านในท้องที่ซึ่งคุณชาดาบอกว่า นี่คือสิ่งที่อยากจะให้ทำแล้วตามรายงานก็คือตัวของลูกเขยคุณชาดาเนี่ยจริงๆลาออกไปตั้งแต่ช่วง5 ทุ่ม
แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือ
ของคืนวันที่ 24 ตุลาคมแล้วนะครับ
คุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี
ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ที่คุณชาดาพูดก็คือว่าคนใกล้ชิดจะต้องแสดงสปิริตมากกว่าคนอื่นครับ
เพื่อให้ จังหวัดจัดการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ลูกเขยผมจากได้รับการประกันตัว ผมก็คุยกับลูกเขยผม ลูกเขยผมเจอก็ขอโทษครับผมบอกไม่ต้องพูดอะไรเราครอบครัวเดียวกันแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี เพื่อให้จังหวัดจัดการเลือกตั้ง จังหวัดจัดการเลือกตั้ง ถ้าไม่ทำแบบนี้การที่รอพักปฏิบัติหน้าที่จนคดีเสร็จเป็นการเอาเปรียบและ ปล่อยทิ้งพี่น้องประชาชนในตำบลตลุกดูนี่คือมาตรฐานครับ นายวิรชาติ รัศมีลาออกเมื่อเวลาประมาณ5 ทุ่ม
ก็ลาออกตามที่พ่อตาบอกนะครับคุณผู้ชมทีนี้รัฐมนตรีมหาดไทยคุณอนุทิน บอกไอ้ที่ไปจับแบบนี้ทำถูกต้องแล้วมันเป็นการทำให้เห็นว่าการจะปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ยอันนี้เอาจริงเอาจัง
ค่ะ
แล้วทุกคนก็จะได้เห็นด้วยว่าไม่มีใครช่วยใครเป็นลูกเขยรัฐมนตรีก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันซึ่งอันนี้สั่งคือเรื่องพวกนี้คุณอนุทินบอกมันไม่ต้องสั่งการเพราะมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายกำชับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับคุณอนุทินใช้คำว่าคนที่คิดทำเรื่องผิดกฎหมายเนี่ยเป็นพวกเซ่อซ่าที่คิดว่าทุกวันนี้คงไม่มีใครจับได้มันก็จำเป็นต้องโดนแบบนี้แหละ คนโง่จะตกเป็นเหยื่อคนฉลาดถามว่าใครฉลาดตำรวจไงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะฉลาดเพราะฉะนั้นพวกที่ทำผิดเนี่ยจะถือว่าเป็นคนโง่แล้วคุณอนุทินก็พูดอีกคำหนึ่งบอกว่า กรณีเนี้ยที่โดนจับเนี่ย สมน้ำหน้าดีแล้วเพราะไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายครับ
มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย คนที่ทำผิดกฎหมายคือตั้งใจที่จะทำผิดกฎหมาย ถ้าทำแล้ว ถ้ายังเซ่ออยู่คิดว่าวันนี้ การทำผิดกฎหมายไม่มีใครจับได้ ทุกวันนี้เทคโนโลยีสื่อสารไปถึงไหนเห็นไหม พอจับได้เขาก็ตรวจอะไรอะตรวจโทรศัพท์เลยก็เห็นเลยว่ามีการเชื่อมโยงกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้ายังโง่อยู่ยังเซ่ออยู่ก็ ต้องโดนอย่างนี้
มันช่วยไม่ได้นะ
คนโง่ก็เป็นเหยื่อของคนฉลาด คนฉลาดก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจสมน้ำหน้าเลย ดีแล้วไงว่าไม่มีใคร อยู่เหนือกฎหมายครับ
โอ้โห มาหมดเลยนะ ทั้งโง่ ทั้งเซ่อ ทั้งสมน้ำหน้านะคุณผู้ชมครับ ทีนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าลูกเขยของคุณชาดาเนี่ยลาออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลตลุกดู่แล้ว และนี่ก็คือจดหมายลาออกที่เขียนด้วยลายมือของตัวเอง
ครับ
ส่งไปถึงท่านผู้ว่าจังหวัดอุทัยนะครับ ก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองหลังจากที่ถูกจับ ขอลาออกตั้งแต่ 5 ทุ่มครึ่ง 24 ตุลาคมวันที่โดนจับเลยครับผู้ว่าจังหวัดอุทัยธานียืนยันว่านายวีรชาติยื่นหนังสือขอลาออกจริง เพื่อให้โครงการต่างๆมันขับเคลื่อนต่อไปได้ จะได้ไม่เกิดปัญหาติดขัดอะไรนะครับผู้ว่าก็เซ็นรับทราบ หลังจากนี้จะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริง แล้วก็มอบหมายให้นายอำเภอทับทันไปไล่ตรวจสอบดูหน่อยซิพอนอกเหนือจากนายกเทศมนตรีจะโดนจับแล้วตำแหน่งระดับปลัดอบต.ที่เกี่ยวข้องก็โดนไปด้วย
ครับ
ไปไล่ดูเลยตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางมีใครเกี่ยวข้องบ้าง แล้วประสานความร่วมมือกับปปช.ประจำจังหวัดด้วยนะครับ แต่เอาเฉพาะผู้ว่าก่อนนะฮะผู้ว่าบอกว่าตั้งแต่ผมมาเป็นผู้ว่าที่จังหวัดนี้นะ เข้าใจมาตลอดว่านายวีรชาติลูกเขยคุณชาดาไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลนะครับเป็นเพียงผู้นำระดับท้องถิ่นเท่านั้น
อืม
และ
ท่านได้
จังหวัดอุทัยธานีไม่เคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อน
เขียน หนังสือมานะครับว่าท่านก็คงจะ
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมมาเป็นผู้ว่าเลยครับ
ขอลาออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีท่านได้
เขียน หนังสือมานะครับว่าท่านก็คงจะ ขอลาออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลตลุกดู่นะครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องเรียนว่าก็ยังไม่เคยได้ยินข่าวเรื่องพวกนี้มาก่อนเลยนะครับ เพิ่งเห็นจากภาพข่าวเมื่อวานนี้นะครับก็ติดตามดูนะครับแล้วก็ เราก็เลยต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงดูนะครับ
คดีนี้เนี่ยหลายคนตั้งคำถามนะฮะว่าเป็นลูกเขยคุณชาดามันจะมีการแบบมวยล้มต้มคนดูไหม
ครับ
ค่ะ
เนี่ยไปเปิดปฏิบัติการบุกจับหลังจากนี้คดีมันจะเงียบหายไปไหม
เอาจริงมาแล้วตำรวจรอบนี้
เอาจริงบิ๊กเต่าครับท่านผู้บังคับการตำรวจปปป.ยืนยันแล้วไม่เกี่ยวกันเลยนะจะมี ลูกเขยจะเป็นลูกเขยของใครไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้นใครผิดก็คือผิดนะฮะตอนนี้หลักฐานมันชัดเจนมากๆเพราะว่าเราก็เห็นภาพวงจรปิดทุกอย่างนะรับเงินเสร็จแล้วก็โดนจับนะฮะแล้วบิ๊กเต่าเนี่ยบอกเอาไว้นะครับเมื่อวันก่อนบอกเคสเนี่ยมันเป็นสึนามิหลังจากนี้มันจะมี
ครับ ครับ
after shock
ค่ะ
after shock ในที่นี้หมายความว่าเดี๋ยวจะต้องไปสืบสวนขยายผลเพิ่มเติม เคสนี้เนี่ยมันมีการไปสั่งให้ร้านขายวัสดุก่อสร้างไม่ขายของให้กับผู้เสียหายเพราะฉะนั้นต้องไปไล่ดูนะใครมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันบ้างเพื่อที่จะให้จังหวัดอุทัยธานีไม่มีผู้มีอิทธิพลต่อไป
ครับ
ส่วนการให้ประกันตัวผู้ต้องหา5คนนั้นก็เพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนเนื่องจากว่าทุกคนให้ความร่วมมือไม่ได้มีพฤติกรรมใช้อิทธิพลข่มขู่พยานก็เลยให้ประกันตัวไปแต่ถ้าหลังจากนี้มีการไปข่มขู่พยานหลักฐานหรือว่าผู้เสียหายก็จะไปยื่นศาลถอนประกันตัวครับ
จริงๆเราเคยพูดไว้ครั้งแล้วว่าต่อไปจะไม่ให้ประกันตัว แต่ดูเคสเนี้ยก็ยังไม่แสดงอาการอะไรแล้วให้ความร่วมมือ ก็ถือว่าไม่ไรศาลออกมาหมายจับแล้วเดี๋ยวไปให้สู้กันในศาลถ้า มายุ่งเกี่ยวพยานเดี๋ยวเราก็ต้องไปสอบแล้วก็ขอคัดค้านการประกันตัวถ้าเคสไหนถ้าแสดงอิทธิพลหรือ ข่มขู่หรือไม่ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดียังอาจจะไปสร้างอะไรเนี่ยเดี๋ยวคงจะไม่ให้ประกันตัว เรา
ล่าสุดครับฝั่งผู้รับเหมาเมื่อวานนี้เราลงพื้นที่ไปตรงจุดที่มีการทำประปาหมู่บ้านแบบบาดาลตอนนี้ไอ้สิ่งที่เขาประมูลไปสร้างเสร็จแล้วใช้งานแล้วนะครับเบื้องต้นผู้รับเหมาที่เป็นผู้เสียหายยืนยันกับทีมข่าวของเรานะครับถูกเรียกรับสินบนจริงๆแล้วก็พร้อมที่จะออกมาเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดมั่นใจตัวเองทำถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าไปถามคนในพื้นที่ทุกคนปิดปากเงียบแต่ถ้าถามผู้เสียหายพร้อมแฉกลับแล้วนะฮะ
ครับ ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยสุดท้ายคือตำรวจทำคดีก็ทำไปแต่ว่าสำนวนมันต้องหนาแน่นพอ ในถึงขนาดที่ว่าสามารถเอาผิดได้หมดทุกคนนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะถ้าเกิดสำนวนอ่อนสุดท้ายมันก็อาจจะเอาผิดได้แค่บางคน
อืม